มองเนี่ยไม่ใช่คนที่เตรียมตัวยาวนานเป็นกลุ่มคนที่เตรียมตัวสั้นๆหน้างานนิดหน่อย ถูกต้องไหมครับนั่นแหละนั่นแหละ ทีนี้สองอันเนี่ยในปีนี้มันติดกันนะครับมันมันสอบติดกันไล่เลี่ยกัน นะเพราะฉะนั้นอย่างที่พี่ตุ๊กบอกว่านะครับยังไงก็ดีเนี่ยมีคนที่อ่านหนังสือไม่ทัน อยู่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ไม่ว่าจะเป็นเคมีชีวะคณิต พี่ก็รออยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกันนะครับนี่ไงพี่พี่มา เพื่อนน้องๆที่มีปัญหามาตอบโจทย์น้องๆที่มีปัญหาโดยเฉพาะเลย รอเลยครับ <laughs> พูดนี้เลยนะ แต่ระหว่างนี้พี่ก็เชียร์นะน้องก็ยังทันนะ น้องทันที่จะเตรียมตัวแบบสบายๆเนี่ยนะณตอนนี้นะครับแต่พี่ก็รอน้องๆที่ไม่ทันนะนี่ไงพี่มาพี่มายืนรอตรงนี้เลยนะ ทีนี้พอไปถึงตรงนั้นพี่บอกก่อนนะครับแน่นอนในวงนั้นเนี่ยนะครับ มันจะต้องจำกัดทุกอย่างเลยนะครับทั้งในเรื่องของ ถ้าในกรณีที่อ่านหนังสือไม่ทันนะครับพี่พี่พูดถึงตรงนั้นเลยนะพี่ไปพูดถึงเรานั่ง time machine ไปตรงนั้นเลยเนี่ยนะครับ พออ่านหนังสือไม่ทันตรงนั้นปุ๊บเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับมันก็เข้าล็อกพี่ตุ๊กอยู่แล้วนะครับ อ่าแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ตุ๊กทำมาเนี่ยมันท่ามกลางสมมติฐานว่าน้องอ่านหนังสือไม่ได้อยู่แล้วนะครับตั้งแต่ต้นนะเราเขียนว่าคอนเทนต์พี่ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ อ่าคอนเทนต์ของพี่มั่นคงยาวนานไม่เปลี่ยนแปลง นะพี่มองว่าปัญหาของน้องส่วนใหญ่คืออ่านหนังสือไม่ได้ และนำไปสู่อ่านหนังสือไม่ทัน ในที่สุดนะครับพี่มองว่าตรงนี้เป็นปัญหาอยู่แล้วนะครับทีนี้มันอาจจะไม่เป็นทุกวิชาที่บอกนะครับหลายคนเนี่ย อาจจะได้วิชาภาษาอังกฤษนะ นะครับแต่ว่าไม่ถนัดคำนวณนะครับหรือบางคนได้คำนวณก็ไม่ได้ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับแต่น้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้พร้อมหรือเพิ่งเริ่มต้นหรือยังไม่เริ่มต้น ก็ไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเรามาดูข้อนี้พร้อมกันนะครับ คือในมุมของทุกเนี่ยต้องเป็น เป็นมุมของข้อจำกัดเยอะๆปัญหาเยอะๆปัญหาเยอะแยะ <laughs> แล้ว แล้วเวลาก็จะหมดอีกโอ้โหนะข้อมูลข้อใดไม่ถูกต้องข้อมูลอะไรล่ะจริงๆมันมีโจทย์อยู่นะพี่พี่ตัดบทมาที่ช้อยเลยนะครับแล้วกันว่าถ้าเกิดว่าเราจะต้องเดานั่นแหละนะครับจะทำไงได้บ้างนะครับ เขาบอกว่าชนิด A เนี่ยคือไฮด้ามีระบบประสาทบนร่างแหแต่ตรงนี้พี่ก็บอกก่อนนะว่า พี่ไม่ได้อ่านตั้งแต่ต้นนะครับจึงไม่รู้ว่าไฮด้า มันใช่หรือเปล่าแล้วข้อมูลเป็นยังไงนะครับแต่ตรงนี้สัมพันธ์กันแล้ว ไฮด้าระบบประสาทบนร่างแหเนี่ยอยู่ในหนังสือเรียนเลยนะครับ อีกครั้งนะมันอยู่ในหนังสือเรียนเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผ่าน แต่ว่าเข็มพิษเนี่ยพี่ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะเข็มพิษป้องกันตัวเองนะครับและล่าเหยื่อนี่ยังไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่แต่มีส่วนที่ถูกก็แหละนะครับมีส่วนที่ถูก อยู่บ้างพี่ก็ นะเขาเอาอันที่ไม่ถูกต้องนะ มีระบบทางเดินอาหารสมบูรณ์อันนี้พี่ไม่รู้ละเพราะพี่ไม่ได้ดูข้อมูลนะครับเออแมงดาก็ก็แข็งอยู่นะ ภายนอกร่างกายจำอันนี้พี่ไม่รู้แล้วนะครับชนิดดีคือหอยมือเสือไม่รู้จัก เป็นหนึ่งในกลุ่มที่มีความหลากหลาย ทางชนิด พี่เจอ keyword สำคัญอีกแล้วครับเชื่อมโยงอีกแล้วครับทุกคนครับ มากที่สุดพี่เจออีกแล้วครับโอ้โห โอ้ช่างบังเอิญบ่อยเหลือเกินนะพี่ทำมาไม่ใช่น้อยนะ มี keyword ไม่เลยนะครับไม่เลยนะครับทั้งหมดนั้นเลยนะครับ มากที่สุดน้อยที่สุดอะไรแบบนี้นะครับพี่เจออีกแล้วครับ โอ้โห อืมนี่นะครับโอเคไหม ทำไงดีครับเอาสิครับรออะไรนะเป็นสมาชิกในกลุ่มถึงถึงตรงนี้เราจะเห็นว่ามีคำว่าไม่มีเนี่ยนะครับแต่มันไม่ใช่นะ คำนั้นนะมันคือไม่มีขากรรไกรนะมันมันเป็นลักษณะอย่างหนึ่งนะ อ่านให้ดีด้วยนะ อ่าอันนี้มันคือข้อความนะ